สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ สิพา พี่น้องมาเบิ่งการ หุงข้าวด้วยหม้อดิน แบบบ่เช็ดน้ำพี่น้อง เป็นการหุงแบบโบราณโบราณเฮา พี่น้อง ระหว่างรอข้าวสุกกะ สิลงไปเก็บสายบัว จาก4-5สายก่อนพอได้แกงครับ <coughs> หนาวบ่เนาะบัดนี้ สิเป็นตาหนาวแท้ โอ้ นี่นะครับอยู่ไฮ่อยู่นากะหากินแบบนี้แหละครับ หนึ่ง สอง อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว พอ เฮ็ดถ้วยน้อยๆ ได้แล้วครับ สายบัว ได้มาสีสายพี่น้อง ก็จะได้ ซ้ำพอแกงดีครับแกงถ้วยน้อยๆเอาเจาะพอได้กินผู้เดียว นี่ครับสายบัว แล้วก็นี่ครับ แกงใส่ปลากระป๋องใส่ พริกตำเปียกพริกใส่บักขามอ่อนแล้วก็ใบ แมงลัก พี่น้อง แต่ต่อไปนี้ก็ดีนั่งปอกเปียก สายบัวครับไว้ถ้าเตรียมไว้ถ้าแกง แต่ว่าก่อนอื่นก็ที่ไป ล้างตัวก่อนครับลมแห้งหลายเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง เอาไว้พอกันพี่น้อง ครับหลังจาก ต้มน้ำเดือดแล้วผมก็ได้ใส่ ต้นหอม หัวหอมกับ ตะไคร้กับบักพริกตำลงไปแล้วครับ เดือดอีกจักน้อยก็สิใส่สายบัวก่อนครับ เอาพี่น้องน้ำเดือดแล้วก็สิใส่ สายบัวแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนพอเริ่มยุบโตก็ สิใส่ปลากระป๋องตามที่หลังครับ เอา หลังจาก สายบัวได้ยุบตัวลงแล้วก็สิใส่ปลากระป๋องแล้วพี่น้อง ใส่ไปเลยทั้ง โตทั้งน้ำมันที่ได้นัวครับ นัวกับน้ำซอสมันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ที่ปรุงพี่น้องผมก็บ่มีอย่างไรเครื่องปรุงผมก็จะมีใส่เกลือ แล้วก็ ชูรส พอทำนี่ครับ จะค่อยชิมเอาบัดนี้ขาดเนี่ยก็ค่อยเติมพี่น้อง ลองชิมมาจากหน่อย โอ้นัวปลากระป๋องพี่น้อง <coughs> เพิ่มความเปรี้ยวด้วยใบมะขามอ่อนพี่น้อง โรยลงไป แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ใบแมงลัก ก็จะได้หอมๆพี่น้อง เนี่ยครับทำนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับใส่บักพริกแห้งมันจักน้อย นี่ ไปจังเลยติดปงลงไปใส่ ซ้ำ ก็จะได้ กินน้ำกันพี่น้อง เทเลย เบิดถ้วยไปเลย นี่พี่น้อง โอ้ จานบักใหญ่เห็นเลยจะกินเบิดพี่น้อง เอาเบิ่งเมนูต่อไปพี่น้อง เมนูต่อไปกะ ไข่เจียวพี่น้อง ให้น้ำมันร้อนจากน้อยก็สิได้เทไข่ลงไปครับ เอาน้ำมันก็ร้อนแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเทไข่บาดนี้ จวด โอ้ บ่มีสูตรหยังแล้วครับอยู่ไร่อยู่นาผมเฮ็ด ตามฉบับของผมนี่แหละครับพอได้กินพี่น้อง เอาพริกได้บ่นี่ บับ นั่นโอ้งามพี่น้อง แต่รอให้สะเด็ดน้ำมันจักหน่อยก็สิปรุงลงแล้วล่ะครับ ได้บ่น้อผู้เดียว นี่บ่ขวมใส่หรือบาดนี่
ได้
สวยงามพระรามเก้าพี่น้อง เอา สาวเขาแล้วเขาเอาน้ำใส่ครับพี่น้อง หุงก็หุงคือจัง หม้อไฟฟ้านี่แหละครับ ก็เราเอาวัดเบิ้งกะ ขอหนึงนะครับขอนิ้วหนึง แต่ว่านี่ก็เป็นเขาไม้ผมก็เลย ลดลงต่ำก็ขออยู่น้อยนึงนี่แหละครับ ลองเบิ้งพี่น้อง ว่า จะได้กิน ข้าวสวยหรือ ข้าวต้มครับ ตั้งถึงไฟแล้วก็ปิดฝาไว้รอให้มันเดือดพี่น้องปิดฝาแล้วค่อยมาเบิ่งกันไหมครับ อนุญาตง่ายเตาของมา เสียงน้าหน่อยได้ครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนที่ว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วผมก็ได้ลดไฟลงครับแล้วก็พังไว้ ว่าทันใหม่ได้แท้ครับเพราะไฟมันแห้งครับ ก็เป็น วิธีการ หุงข้าวของผม นะครับย้ำ ไฟฟ้ามันดับผมก็ที่หุงแนวนี้แหละครับ เอาน่าสิสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับผมก็ว่ามันน่าสิสุกแล้วล่ะ ไปยกขึ้นไปบนมากันพี่น้อง ไปทำผู้เดียวกับจังซี่เด้อพี่น้อง เปิดฝาเบิ่งพี่น้อง โอ้ ข้าวไหม้ เดี๋ยวลองตักเบิ่งพี่น้อง โอ้ เม็ดงามดีอยู่พี่น้อง บ่เป็นไอ้ เป็นข้าวเป็นเม็ดงามดีอยู่พี่น้อง นี่แหละครับมื้อแลงผม ข้าวไหม้มันก็สิ แฉะๆจักหน่อยพี่น้อง มันบ่คือข้าวเก่ากะ น้ำกะยังผิดจักหน่อยกะสิรอบต่อไปกะ สิได้ ลดน้ำลงพี่น้อง มานี่ผม หิวข้าวแล้วบัดนี้ ข้าวแลงมื้อนี้ก็สิ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย สายบัวก้อนแล้วบัดนี้ แกงสายบัวต้องเน้นที่สายบัวก้อนครับ หวานกำลังดีพี่น้องแซ่บกำลังดี นัวปลากระป๋องครับ พี่น้อง ปลากระป๋อง ใส่ยี่ห้ออย่างก็ได้นะครับปลากระป๋องแต่ผมก็ใส่ยี่ห้อที่เคยกินมาจะน้อยแล้วครับ แต่ผู้หญิง3คนนะครับ ข้าวก็หอมเหนียวดีครับ มันหอมไหม ไปลองไข่เจียวบ้างด้วย <coughs> นี่นะครับชีวิตคนอยู่ไฮ่นอนนากับจังซี่แหละครับ ตกค่ำมาแลงมาก็ เฮ็ดกับข้าวกับปลากิน กินแล้วบ่มีหยังบัดนี้ แค่จากเป็กสองเป็กอะ กางมุ้งมุดมุ้งนอนบัดนี้ พี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ กะมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนถ้าชื่นชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องอยู่ไฮ่นอนนาในเด้อ ขอบคุณครับ